ตัวอย่างเคสของการทำ upper lip lift แล้วก็ตกแต่งรูจมูกนะครับ แล้วก็ตัดปีกจมูกเคสนี้คนไข้ตอนนี้ก็ได้รูจมูกที่สวยงามนะครับ จากเดิมฟีบนะครับ แล้วก็ปีกจมูกมุมของปีกค่อนข้างสวยงามนะครับ ส่วนร่องรอยบาดแผล ภายหลังการทำผ่าตัดนะครับ วันนี้ผ่านมาประมาณ สี่ เดือนนะครับ ก็มีรอยอยู่นะครับ แต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการรักษาร่องรอยก็คืออาจจะใช้เลเซอร์บางกลุ่มเช่นเลเซอร์ลดรอยแดง แล้วก็บางกลุ่มอาจจะเป็นเลเซอร์ที่ใช้สำหรับกรอแผลให้เรียบนะครับ วันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนภายหลังการผ่าตัดนะครับ ก็จะมีการทำกลุ่ม fractional laser ต่างๆนะครับสำหรับปากบนของคนไข้ผ่านการฉีดฟิลเลอร์มานะครับ แล้วก็ภายหลังจากการทำ upper lip lift ไปก็ ปากบนของคนไข้ค่อนข้างที่จะหนาขึ้นนะครับวันหมอก็เลยแต่งทรงปากบนนะครับ พร้อมกับทำปากล่างให้เป็นรูปหัวใจนะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็ได้ทรงปากล่างที่สวยงาม ปากบนที่สวยงามนะครับ วันนี้คนไข้ก็เข้ามาติดตามผลการรักษานะครับ